ตอนนี้เรามา ที่อาคารสูงที่สุด นะครับ ของพนมเปญนะครับ ที่มาชมวิว นะครับ
เนี่ยผมยังคิดว่า ไอ้ฉีกหมดไม่จบด้านนอกไม่เป็นไรเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศ นะครับ จากชั้น สามสิบห้า นะครับ ของพนมเปญ เดินไปไหนกันแล้วอ่ะมา ครับ เราดูไปกัน โอเค ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะติดวิวไหม อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นผับเป็น บาร์เบียร์ นะครับ นี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นลานครับ ที่เปิดโล่งนะครับ ก็จะมีคน นั่งครับ วิว สวยงามครับ สวยงาม นะครับ กลุ่มนักธุรกิจก็ขึ้นมาบนชั้นนี้นะครับ เพื่อที่จะชมวิว เห็นไหมครับ ตรงกลางก็จะเป็นบาร์นะครับ เป็นบาร์ นี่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  ด็อกเตอร์ของเราออกลายแล้ว <laughs> ด็อกเตอร์ของเรากำลังออกลายแล้วครับ กลึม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  โอเคนะอาจารย์ โอเค